ผู้หญิงชอบฟินท่าไหน สวัสดีครับเทนนวิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมทุกคนเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีความลับของสาวๆมาบอกกัน เป็นความลับที่ผู้หญิงบางคนก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเราชอบแบบนี้ หรือมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับร่างกายเรานะฮะ นั่นก็คือท่าที่ถูกใจผู้หญิง ท่าที่ผู้หญิงชอบ ซึ่งมันควรจะเป็นท่าเดียวกันกับที่จะทำให้ผู้หญิงฟิน หรือก้าวผ่านไปสู่จุดสุดยอดได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมสำรวจตรวจสอบมาสอบถามสาวๆหลายคนนะฮะ ปรากฏว่าท่าที่ผู้หญิงชอบที่สุด และคิดว่าเป็นท่าที่แบบว่าเฮ้ยเสียวซ่านมีความสุขที่สุด happy ที่สุดคือท่าอะไรรู้ไหมแต่นันแตนเป็นท่าที่ง่าย basic มากที่สุดเลย นั่นก็คือท่ามิชชันนารีอ่าบางคนหลายคนยังไม่รู้จักมิชชันนารีเป็นอะไรเป็นยังไง แต่ถ้าใครเป็นนักเรียนผมหรือเรียนคอร์สออนไลน์ผมมาแล้วเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่ามิชชันนารีคือท่า basic ที่เป็นท่าเริ่มแรกที่เวลาเราจะ work กัน อย่างเวลาเรามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเวลาเรากุ๊กกิ๊กกับแฟนครั้งแรกหรือคนใหม่ที่เรามาได้กันครั้งแรกเนี่ยก็มักจะเริ่มต้นด้วยท่านี้เพราะมันง่ายที่สุดคือท่าที่ผู้หญิงนอนหงายอาขาออกเล็กน้อย หรือจะเอาพาดตรงไหนก็ได้นะฮะแล้วผู้ชายสอดใส่เข้าไปในท่าที่ผู้หญิงนอนหงายผู้ชายนอนคว่ำท่านี้เขาเรียกว่ามิชชันนารีซึ่งทำไมผู้หญิงถึงชอบเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นท่าที่โรแมนติกนะครับโรแมนติกยังไงคิดดูนะครับคุณนอนหงายอยู่ผู้ชายคว่ำมืออยู่ตรงหน้าตาสองตาประสานกันริมฝีปากสามารถจูบกันได้ผู้หญิงสามารถใช้สองแขนสองมือโอบรอบกอดผู้ชายได้นะครับขณะที่กำลัง work กันอยู่เนี่ยปฏิบัติกิจกันไปปฏิบัติกิจกันไปสบตากันละกันบอกรักกันละกันจูบปากกันละกันเห็นไหมครับมันเลยกลายเป็นท่าที่โรแมนติกถามว่าผู้ชายชอบไหมผู้ชายบางคนก็ชอบบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรียบง่ายไปมันธรรมดาไปไม่ไม่ตื่นเต้นนะฮะแต่ที่แน่ๆผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบเลยเพราะว่าผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์หรือกุ๊กกิ๊กกันมาจากความรักมาจากความชอบมาจากความโรแมนติกเป็นทุนเดิมนะครับดังนั้นท่านี้จึง work มากๆและทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าถามว่ามันจะเป็นท่าที่ผู้หญิงเสร็จไหมหลายๆคนไม่เสร็จด้วยท่านี้นะครับแต่บางคนก็อาจจะเสร็จได้ท่าไหนรู้ไหมที่ทำให้ผู้หญิงเสร็จแทบจะทุกคนหรือปริมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่จะถึงจุดสุดยอดได้นั่นคือท่า doggy อ่า position คนละเรื่องกันเลยเมื่อกี้มิชชันนารีโรแมนติกหันหน้าเข้าหากันกอดกันจูบกันได้นะฮะแต่ doggy กลับกันเลยผู้หญิงจะไม่เห็นผู้ชายไงเพราะผู้หญิงอยู่ในท่าเหมือนคานเหมือนคานเหมือน dog dog คืออะไรลูกหมาน้องหมานะฮะ doggy คือผู้หญิงอยู่ในท่าคานและผู้ชายเนี่ยคุกเข่าสอดใส่เข้ามาจากด้านหลังนะฮะท่าเนี่ยผู้ชายจะชอบมากเป็นท่า favorite เป็นท่าโปรดของผู้ชายหลายๆคนเลยเพราะว่าหนึ่งคือผู้ชายสามารถเข้าไปได้ลึกสองคือสามารถออกแรงออกกำลังใส่เต็มได้นะฮะผู้หญิงมีส่วนร่วมยังไงผู้หญิงอาจจะสามารถหันกลับมามองหรือเหลียวกลับมามองผู้ชายได้คนไทยสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าท่านี้ว่าท่ากวางเหลียวหลังเพราะว่าเปรียบเทียบผู้หญิงเป็นน้องกวางเวลาถูก work จนรู้สึกฟินเวอร์รู้สึกแบบสนุกเวอร์เสียวเวอร์เนี่ยผู้หญิงอาจจะหันมามองผู้ชายได้นะครับซึ่งแต่ละท่าที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมิชชันนารีหรือ doggy เนี่ยผมมี option พิเศษให้คุณถ้าคุณมาเรียนกับผมในคอร์สออนไลน์ท่าดีทีเด็ดหรือที่ชื่อฝรั่งว่า Best Extreme เนี่ยนะครับมันจะ extreme ยังไงมันจะ สุดโต่งสุดยอดยังไงเนี่ยต้องลองมาเรียนรู้ดูนะฮะอย่างเมื่อกี้มิชชันนารีที่ผมบอกว่าเป็นท่าโรแมนติกแล้วผู้หญิงชื่นชอบมากเนี่ยมันไม่ใช่แค่นอนเฉยๆอย่างเดียวแล้วจะเสียวแล้วจะเสร็จถ้าคุณเป็นนักเรียนผมเรียนคอร์สท่าดีทีเด็ดเนี่ยผมจะสอนเลยว่าเฮ้ยมือไม้ควรอยู่ตรงไหนควรจับอะไรควรลูบควรคลำควรขยำตรงไหนที่จะทำให้ตัวผู้หญิงเองเกิดอารมณ์มากขึ้นผู้ชายเกิดอารมณ์มากขึ้นหรือขาเนี่ยถ้าคุณนอนตรงๆไปเฉยๆเนี่ยประสาทสัมผัสหรือความเสียวภายในเนี่ยมันก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณอ้าขากว้างออกเฮ้ยสัมผัสภายในเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าคุณยกขาขึ้นมาพาดบ่าผู้ชายข้างหนึ่งสัมผัสภายในเป็นอีกแบบหนึ่งพาดสองข้างสัมผัสภายในก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะแต่ละท่านะผมจะอธิบายเล่าให้คุณฟังอย่างละเอียดบางบางท่าจะมีภาพประกอบให้ดูด้วยสาวๆคนไหนอยากที่จะแบบฟินเฟอร์จากท่ารักที่เป็นท่าที่ผู้หญิงชื่นชอบเนี่ยนะครับมาเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ท่าดีทีเด็ดเช่นเดียวกันอย่างท่ากวางเหลียวหลังหรือ doggy ที่ผมบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าผู้หญิงจะเสร็จจากท่านี้นะทำไมถึงเสร็จเสร็จเพราะว่าเวลาผู้ชายปฏิบัติเนี่ยน้องเคสามารถเข้าไปได้ลึกและในขณะที่เข้าไปได้ลึกเนี่ยนะครับมันจะเข้าไปถูกจุดสัมผัสภายในซึ่งเป็นจุดที่กระตุ้นให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้เสร็จได้ง่ายขึ้นเสียวมากขึ้นสนุกมากขึ้นฟินมากขึ้นยิ่งถ้าเวลาผู้ชายเขาใส่ได้ถนัดอะใส่ถนัดอัดเต็มจังหวะดีจังหวะดีจังหวะดีเนี่ยแล้วมันต่อเนื่องแล้วมันเข้าไปลึกเนี่ยนะฮะผู้หญิงจะสามารถถึงจุดสุดยอดได้บางคนหลายครั้งด้วยนะเสร็จไปครั้งหนึ่งแล้วผู้ชายยังไม่เสร็จอ่ะปล่อยจอยปล่อยจอยสักพักหนึ่งเสร็จครั้งที่สองเสร็จครั้งที่สามนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องรู้ตำแหน่งภายในองศาภายในเวลาน้องเคเข้าไปอยู่ในน้องสาวเนี่ยคุณจะขยับตัวจะหมอบจะโก่งก้นหรือจะแอนหลังยังไงก็ตามให้สัมผัสข้างในเนี่ยมันโดนในจุดที่ผู้หญิงเสียวและผมก็มีสอนอยู่เช่นเดียวกันในคอร์ส Best Extreme ท่าดีทีเด็ดนะครับสนใจให้ทักมาที่ Line at t e n w i c ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับบอกว่าอยากเรียนคอร์สท่าดีทีเด็ดวันนี้ผมมีโปรโมชั่นให้ทุกคนด้วยนะครับเป็นส่วนลดพิเศษเฉพาะคอร์สนี้เท่านั้นนะฮะสนใจรีบทักมาคุยมาสอบถามกันนะครับมีอะไรดีๆรอมอบให้คุณอีกมากมายจากคอร์สเรียนของผมนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ